DJI Osmo Pocket 3 ไปลองเล่นมาแล้ว มีจุดเด่นตรงไหนชอบอะไรบ้าง เดี๋ยวดิมจะเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ดีมอยู่กับ Osmo Pocket 3 ค่ะ เขาเพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่นานนี้เองค่ะ ก็เลยเป็นโอกาสอันดีนะคะที่ดีมจะได้เอาน้องไปเที่ยวทะเลกับดีมด้วยค่ะ ไปทั้งภูเก็ตไปทั้งจังหวัดตราดเลย เป็นรุ่นที่หลายคนชื่นชมเยอะมากๆเลยว่าน้องมีสุดยอดนะคะในหลาย ๆ ด้านเลย ก็อยากจะรู้ค่ะ ก็เลยลองเอามา test กันดู ซึ่งต้องขอบคุณนะคะทางเทพแกดเจิตด้วยค่ะ ที่กรุณาให้ดีมยืมน้องเนี่ยไปเที่ยวกับดีมด้วยค่ะซึ่งในคลิปนี้ดิมก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะว่าจุดเด่นของน้องและความประทับใจที่หลังจากใช้งานกันมาเนี่ยจะมีอะไรบ้างส่วนใครที่สนใจก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปนี้ให้ดีเดี๋ยวดิมจะเล่าให้ฟังค่ะ สำหรับ Osmo Pocket 3 ต้องบอกว่า character ของเขาเหมาะสำหรับสายบล็อกเกอร์ค่ะไม่ใช่บล็อกเกอร์นะบล็อกเกอร์ ใครที่ชอบเที่ยวคนเดียวนะหรือว่าไปต่างจังหวัดชอบเที่ยวทำคลิปไปด้วยเนี่ยตัวนี้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากๆค่ะอย่างแรกเลยไซส์น้องเล็กมากๆสะดวกในการพกพาแล้วก็สะดวกในการจับถือด้วยเนี่ยถือมือเดียวได้เลยค่ะและอีกส่วนที่ดิมชอบมากๆเลยค่ะก็คือเรื่องของหน้าจอเขาที่ขยายขนาดใหญ่ขึ้นค่ะและที่สำคัญจอเขาสามารถ flip ได้ด้วยค่ะคือจากตอนแรกที่เราจะถ่ายคอนเทนต์แนวตั้งลง Reel ลง TikTok อย่างเงี้ยเราอยากจะถ่ายคอนเทนต์แนวนอนก็แค่ flip หน้าจอเนี่ยเราไม่ต้องเข้าไป setting อะไรเพิ่มเติมเลยค่ะเครื่องเขาก็จะถ่ายเป็นคอนเทนต์แนวนอนให้เราโดยอัตโนมัติ อีกหนึ่งสิ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามาค่ะก็คือปุ่มจอยสติ๊กนะคะซึ่งจะติดมาอยู่กับตัวเครื่องเลยไม่ต้องไปหาตัวแยกนะคะเหมือนรุ่นก่อนๆข้อดีก็คือเราสามารถ control ได้ง่ายขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นการทิ้วขึ้นลง pan ซ้ายขวาหรือว่าจะ zoom in zoom out เนี่ยเราสามารถบังคับควบคุมได้ที่ตัวจอยสติ๊กได้เลยค่ะ ส่วนหัวใจหลักของ Osmo Pocket 3 ค่ะก็คือเซ็นเซอร์ขนาด 1 นิ้วที่ช่วยการถ่ายภาพในพื้นที่แสงน้อยในตอนกลางคืนเขาทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้เขายังมี Low Light Mode ด้วยนะเพื่อช่วยให้การถ่ายภาพในตอนกลางคืนเนี่ยทำได้ดีมากกว่าเดิมค่ะและอีกส่วนที่ดิมชอบมากๆเลยค่ะก็คือไม่ว่าดิมจะถ่ายตัวเองนะคะก็คือเดินถือถ่ายแบบนี้เลยหรือว่ามีใครถ่ายให้ก็ตามอ่ะภาพที่ออกมามันจะยังคงนิ่งสนิทเลยด้วย gimbal กันสั่น 3 แกนค่ะที่ทำให้การถ่ายวิดีโอนั้นออกมา smooth แล้วก็เรียบนิ่งกว่าเดิมซึ่งจากการใช้งานจริงดิมเอาไปถ่ายในหลากหลายสถานการณ์เลยค่ะอย่างเช่นไปเดินชายหาดใช่ไหมพื้นมันก็จะไม่ค่อยสม่ำเสมอค่ะชายหาดก็จะมี slope บ้างเดี๋ยวมีอะไรขวางทางบ้างแต่ภาพที่ได้ทุกคนลองดูค่ะก็คือมันค่อนข้างนิ่งแล้วก็ smooth มากๆนี่เป็นจุดที่ต้องบอกว่าตอบโจทย์สายบล็อกเกอร์หรือว่าสายแบบรีวิวเวอร์เลยนะเพราะว่าเราไม่ต้องมากังวลเรื่องภาพจะสั่นไหมภาพจะกระตุกหรือเปล่า Osmo Pocket 3 ตัวนี้เขาทำกันสั่นได้ดีมากจริงๆค่ะและสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบพกอะไรมากมายไม่ชอบพกไมค์เสริมไม่ชอบพกขาตั้งแยกตัวนี้ไมค์ built-in เขาทำได้ดีมากๆค่ะ ดีมีลอง test เสียงนะคะโดยการอัดวิดีโอโดยพูดผ่านไมค์ built-in ของเขาเลย ซึ่งเสียงที่ได้ต้องบอกว่ามีความคมชัด แล้วก็เสียงค่อนข้างเคลียร์เลย ถ้าไม่เชื่อลองฟังกันดูค่ะ
นี่เป็นการทดสอบคุณภาพเสียงของ DJI Osmo Pocket 3 ซึ่งเป็นไมค์แบบ built-in ไม่ได้ต่อไมค์แยกค่ะ คุณภาพเสียงเป็นยังไงทุกคนก็ลองฟังแล้วก็ลองพิจารณากันดูค่ะ
หรือถ้าใครซื้อเป็นชุด Creator นะคะเขาก็จะมี DJI ไมค์ใส่เข้ามาให้ด้วย เพื่อความคมชัดของเสียงที่มากยิ่งขึ้น ก็แนะนำว่าถ้าซื้อเป็นเซตนี้ก็ติดไมค์ไว้ดีกว่าค่ะ ถึงไมค์ built-in จะดี แต่ถ้ามีไมค์เสริมมันก็จะดีกว่า ส่วนใครที่ถ่ายวิดีโอตัวเองแล้วกังวลว่าเราจะหลุดเฟรมไหมหัวจะขาดตัวจะเลยหรือเปล่า เขามี Active Track ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะล็อกใบหน้าเรานะคะให้คงอยู่ตรงกลางตรง center หรือว่าเราจะเลือกจุดได้ด้วยนะ อย่างเช่นดีมอยากให้ตัวเองอยู่ตรงข้างล่างเลย อยากจะอยู่ตรง center ข้างล่างเพื่อเห็นท้องฟ้าเห็นวิวทะเลเนี่ย เราก็สามารถใช้ Active Track ในการล็อกหน้าเราให้อยู่ตรงเฟรมที่เราต้องการได้ด้วย ส่วนใครที่อยากถ่ายวิดีโอแล้วได้เห็นมุมมองภาพที่มันแปลกใหม่ค่ะ เขายังมี spin shot ที่สามารถเลือกองศาได้ตั้งแต่ 90 องศา หรือว่า 180 องศา การทำงานของเขาคือเขาจะทำการหมุนหัวเลนส์อัตโนมัติค่ะ คือเราไม่ต้องแบบไปหมุนเองเข้าใจไหมตัวเลนส์เขาจะหมุนอัตโนมัติ มันก็จะได้เป็นภาพที่ค่อนข้างแปลกนะคะ แล้วก็เป็นมุมมองที่ไม่ได้ถ่ายได้ง่าย ๆ แต่ Osmo Pocket สามารถรังสรรค์ให้เราได้ และด้วยดีไซน์เขาแบบนี้สำหรับดีมเนี่ยดีมเป็นผู้หญิงที่ข้อมือเล็กๆ จับก็ถนัดข้อมือแล้วนะคะ แต่ว่าเขายังมี grip มาให้ด้วยเพื่อเสียบต่อเข้ากับข้างล่างทำให้เราจับถือใช้งานได้ถนัดมือมากยิ่งขึ้น หรือว่าถ้าใครซื้อเป็นชุด Creator เนี่ยก็จะได้แบตเตอรี่ Handle มาทำให้การจับถือนะมันยิ่งง่ายแล้วมันก็สะดวกมากกว่าเดิมด้วย เราสามารถถ่าย 10 บิต Log ค่ะ เพื่อเอาภาพวิดีโอเราเนี่ยไปเกรดสีเพิ่มเติมได้ตามต้องการ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นจุดเด่นค่ะแล้วก็เป็นจุดที่ดีมาประทับใจใน DJI Osmo Pocket 3 ค่ะ อย่างแรกเลยถ้าทุกคนได้ดู footage ที่ดิมถ่ายมา ไฟล์ภาพเขาสวยมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพย้อนแสง ถ่ายภาพแสงอาทิตย์ ถ่ายภาพวิวทิวทัศน์วิวทะเล ภาพที่ได้คือออกมาสวยมากๆจริง ๆ ค่ะ ส่วนใครที่ชอบถ่าย vlog อย่างดิมก็เป็นคนที่ชอบถ่ายรีวิวนะคะ แล้วก็ต้องแบบไปใช้งานในสถานที่ต่างๆ อย่างแรกเลยเขาง่ายต่อการพกพามากๆค่ะ และเราไม่ต้องห่วงเรื่องของการกันสั่น ไม่ต้องห่วงว่าภาพจะกระตุกไหมด้วย gimbal กันสั่น 3 แกนตัวนี้เขาทำได้ดีมากๆจริง ๆ ส่วนเซ็นเซอร์ขนาด 1 นิ้วก็คือช่วยให้เราสามารถถ่ายวิดีโอได้ในทุกๆ สถานการณ์เลย แสงน้อยแค่ไหนเนี่ยก็เอาอยู่ หรือจะถ่ายภาพในตอนกลางคืนนะคะถ่ายบนเรือหรือว่าถ่ายภาพในพื้นที่ที่มันไม่ได้มีแสงเพียงพอ ตัวนี้ก็คือสามารถถ่ายภาพแล้วก็เก็บรายละเอียดออกมาได้ดีมากๆเลย ถือว่ามีจุดที่ดีมประทับใจหลาย ๆ จุดเลยค่ะ ส่วนราคาของตรงนี้เนี่ยเขามีวางขายด้วยกันทั้งหมด 2 ราคาค่ะ ก็คือเป็นชุดเซตเริ่มต้นจะอยู่ที่ 17,900 บาท และก็จะเป็นเซต Creator นะคะ จะมีอุปกรณ์เพิ่มเติมมาให้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไมค์หรือว่าแบตเตอรี่ handle แล้วก็มีอย่างอื่นอีก ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 21,900 บาท ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อกันได้ผ่านทางร้านเทพแกดเจิตเดี๋ยวดิมแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ที่ description ด้านล่างเข้าไปตำกันได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะดิมและก็ DJI Osmo Pocket 3 ก็ลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย